สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังรอร้าน Yakiniku Like นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะรอนานหรือเปล่า เขาบอกว่าอีก 8 คิวจ้า ดีใจได้กิน สวัสดีค่ะ สรุปว่าเราได้มาอยู่ในร้านแล้วนะคะ รอคิวไม่ถึงสัก 10 นาที 15 นาทีเท่านั้นเอง วันนี้คิวไม่ค่อยเยอะโชคดีมากเลยค่ะ ดีใจได้กินแล้ว แล้วก็เวลาเข้ามาในร้านนะคะ พนักงานก็จะให้อันนี้มาเนาะ เพื่อเป็น QR code สแกน เพื่อที่จะดูว่าเราจะสั่งเมนูอะไร แล้วก็จะสั่งจาก QR code อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแล้วก็ พวกของที่อยู่บนโต๊ะกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมนูของที่ร้านนะคะ ให้ดูคร่าวๆ ก็จะมีชุดเนื้อคารุมิ ชุดหมูคารุมิ ชุดทริโอต่างๆ ราคาก็ดีมากเลยด้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากสั่งแบบเป็นเซต เราก็สามารถสั่งอาลาคาร์ทได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นซอสค่ะ ซอสต่างๆ ที่เอามาใส่ในน้ำจิ้มนะคะ มีพริกกระเทียม พริกไทย แล้วก็มีเกลือให้ด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักใต้โต๊ะนะคะ มีช้อน มีตะเกียบ มีทิชชู่ มีผ้าเย็นให้ ดีมากเลยค่ะ
นี่นะคะเซตเรามาแล้วจ้า เป็นชุดเซตหมูคารุบินะคะ นี่น่ากินมากเลย ในเซตนะคะก็จะได้ที่เป็นข้าว แล้วก็ซุป แล้วก็กิมจิ หรือว่าจะสั่งเป็นสลัดก็ได้สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตหมู ที่เราสั่งมา ส่วนหมูคุโรบุตะอันนี้เราสั่งมาเพิ่มเพราะเราคิดว่าเราน่าจะกินเยอะค่ะ โอเคค่ะ ก็รีวิวกันไปคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ด้วย เจอกันอีกทีค่ะ บ๊ายบาย